น้ำตาเดือดเกียรติชัยครับ
วันนี้เจอกับ
รุ่งเรืองเล็กครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
127ครับ
ผ่านแล้วนะ
ครับ
ไปซ้อมอยู่กับ
เกียรติชัยครับ
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ชกมวยมาตัวนี้รวมๆ
ก็เยอะอยู่
ร้อยเท่าถือไหม
ครับ
สามไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
สองครับ
สองนะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
126ครับ
วันนี้อะ
127ครับ
คุมกี่โลอ่ะ
ประมาณ 3-4 โลครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆ
ก็61ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
23ครับ
เรานี่ก็เข่านะเห็นไหมนุ่งเล็กเขาสไตล์ไง
ครับ เห็นครับ
สไตล์
ฝีมือครับมีหมัดมี
<laughs> โอเคคนจากจังหวัด
กำแพงเพชรครับ
ฝากไปขับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากชาวพ่อแม่พี่น้องกำแพงเพชรช่วยเป็นกำลังใจด้วย
ทีนะขอโชคดีครับ
ครับรุ่งเล็กเกียรติฟ้าลิขิตครับ
วันนี้เราเจอกับใครนะไอ้
น้ำตาเดือดครับ
น้ำตาเดือดเคยปะทะกันมายังวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ไม่ครับ 127ครับ
127มาเป็นไงบ้าง
ก็พอดีครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
125ครับ
อันนี้มันมาแทนหรือว่ายังไง
มาแทนครับ
รู้ตัวกี่วันนะ
2 วันครับ
แต่ว่าเราก็ทำซ้อม
ซ้อมมารอนาน
คือเรียกมาอะไรเสียมาอะไรนี่ไม่มีปัญหา
ครับ
เรี่ยวแรงดีแน่นอน
ดี
เอาละซ้อมที่จังหวัดไหน
บุรีรัมย์ครับ
ค่าย
เกียรติฟ้าลิขิตครับ
เราชกมวยมาตอนนี้รวมๆ 100 กว่าไฟนะสามไฟล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
100 กว่าไฟต์ครับ ก็ชนะสิงห์พยัคฆ์แล้วก็ชนะเพชรพัชระครับก็มีแพ้อสูรน้อยครับ
ล่าสุดแพ้เวทอะไร
อสูรชนะสิงห์พยัคฆ์ครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
125ครับ
ก็เวทนี้สบายๆคุมกี่โลได้อะ
ครับ คุมมา3 โลกว่า
นิดหน่อย
ครับ
เราเป็นมวยฝีมือหรือมวยเข่าหรือมวยหมัด
มวยฝีมือครับ
ฝีมือและคู่ชกนี่เป็นไง
ครับ ก็เป็นมวยเข่าเดินจับในครับ
เข่า เสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยมั้ง
เสียเปรียบรูปร่างครับ
ไม่เป็นไรอาวุธสู้ได้
สู้ได้ครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ขอเป็นขับเชียร์ครับผม
ก็ฝากชาวบุรีรัมย์ครับเป็นกำลังใจครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีน้องชายครับผม